อันนี้สวนของแม่สำราญนะคะสวนฟักทองนะคะที่แม่ซื้อสารโพแทสเซียมของหนูนะคะเอาไป ใส่นะคะฟักทองตอนนี้ผ่านทางมาขอแวะถ่ายหน่อยนะคะเพราะว่าคุณแม่อยู่ใน บ้านนะคะกับคุณพ่อนะคะเดี๋ยวจะแวะเข้าไปหาอยู่ตอนนี้ก็ขอชมหน่อยนะคะอันนี้คือแปลงของคุณ แม่สำราญนะคะนี่นะคะ สวยงามมากเลยจ้ะนี่ หลังจากที่ซื้อสารของหนูได้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะก็ถือว่าผลตอบรับดีนะคะตรงนี้ สวยเขียวแล้วที่สำคัญคือยอดอวบมากเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะคะ แถวตัวผู้นะคะนี่ สวยงามมากเลยนะคะถ้าท่านไหนนะคะที่ปลูกฟักทองอยู่ปลูกฟักหรือว่าพืชต่างๆนะคะที่เจอปัญหาเพลี้ยไฟลายแดงสามารถทักเข้ามาได้นะคะช่องทางมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้าศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปดนะคะ สนใจสารโพแทสเซียมของเราก็ ทักมาได้เลยนะคะอยากให้ฟักทองสวยๆนะคะเหมือนกับของแม่สำราญเหมือนกับพ่อเสมอนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะอันนี้แปลงของแม่สำราญนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเมียกันนะคะกำลังแตกพุ่ม ถ้าท่านไหนนะคะที่ยังลังเลอยู่เอ๊ะปลูกพืชไปแล้วนะคะเจอปัญหาเพลี้ยไฟลายแดงนะคะจะทำยังไงนะคะก็ลอง หันมาเปิดใจใช้สารโพแทสเซียมของเรานะคะดูนะคะสวยมากเลยนะคะตรงนี้ ขนาดพ่อใช้แค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ ตั้งแต่ซื้อมานะคะในตรงนี้นี่ ท่านไหนที่ยังไม่กล้าเปิดใจนะคะลองทักเข้ามานะคะสอบถามดูเอ๊ะโพแทสเซียมคืออะไรนะคะและที่สำคัญมันเป็นยังไงนะคะหน้าตามันเป็นยังไงก็ทักเข้ามาได้นะคะสอบถามได้ตลอดเลยค่ะนอกจากพวกฟักทองพวกแตงโมนะคะหรือว่าพวกพืชต่างๆที่คุณปลูกแล้วนะคะสามารถใส่อะไรได้บ้างใส่ได้หมดทุกพืชเลยนะคะในตรงนี้ พริกมะเขือถั่วแตงได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะแปลงของคุณพ่อ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวช่วงพ่อผสมนะคะเกสรนะคะผสมตัวผู้ตัวเมียนะคะให้ต้นมันใหญ่กว่านี้เดี๋ยวหนูจะมาสัมภาษณ์พ่ออีกรอบหนึ่งนะคะในตรงนี้แต่วันนี้หนูขออนุญาตถ่ายทำนะคะไปให้เกษตรกรดูว่าหลังจากที่ใช้สารโพแทสเซียมของหนูไปนะคะ หนึ่งอาทิตย์มันเป็นยังไงก็ถือว่าผลตอบรับดีนะคะ สวยงามมากเลย ท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด นะคะ มนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะ นี่ค่ะ แต่ละแปลงสวยมากเลยนะคะ อืม ของคุณพ่อนะคะ อันนี้ก็คือแปลงฟักทองของแม่สำราญบ้านหนองเรือนะคะ อีกเจ้าหนึ่งนะคะ ที่ใช้สารของเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ หลังก็คือจะมาช่วงที่คุณพ่อนะคะ ผสมแล้วก็ให้มันจับลูกนะคะ หนูก็จะมาถ่ายทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าผลผลิตจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าต้นนี่สวยมากเลยนะคะ นี่ แต่ละต้นแต่ละแถวสวยงามมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยนะคะ ช่องทางมนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้าปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ และที่สำคัญเพี้ยไฟลายแดงไม่มาใกล้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ